มาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว ครับนั่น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  โอ้มาหอดกินเลยครับพี่น้อง ปลาคอตัวนึงแล้ว พอหลังนี่จักหยังกินครับ กองครึ่งหนึ่งนี่พี่ โอ้ นี่ เออดูเย็นไง โอ้ เออ โอ้โห โอ้ โอ้โห โอ้โห โอ้ ปลาคอใหญ่พี่น้อง มาอีกแล้วครับยามมื้อเช้าโอ้ย ตัวนี้ใหญ่ครับพี่น้อง หาไปสี่หาขีดอยู่ครับตัวนี้ เบิ่งเงียสิใส่รถครับตัวบักใหญ่ เงียเขียด เงียใหญ่ปลาใหญ่เพิ่นว่าพี่น้อง ถือตัวใหญ่อีหลี นี่ครับ เช้านี้ก็อากาศดีครับหมอกก็ลงครับนี่ ใหญ่เลย เดี๋ยวพี่น้อง อย่างน้อยพี่น้องมึง คันเบ็ดจมเลยครับ โอ้ปลาอีหลี โอ้โห ใส่ใหญ่ โอ้สุดยอดของหมันครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับใส่บักใหญ่เลย เฮ้ยเต็มไม้เต็มมือครับตัวนี้ นี่ครับ ถือใส่บลักกักอีกแล้ว ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวตั้มเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวตั้มพามาหากินต่างถิ่นครับมื้อนี้มาใส่ เบ็ดเหยื่อลอยเด้อพี่น้องครับอยู่ตอนนี้ อยู่กลางทุ่งนาครับตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอจุนนะครับอำเภอจุนจังหวัด พะเยานะครับ บ้านผมแต่อยู่อำเภอเชียงคำเด้อมื้อนี้มาหากินต่างถิ่นครับอำเภอจุน ตอนนี้ก็ย้ายไว้เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ คันเบ็ดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วครับครับ เขียดนะครับตอนนี้กำลังสีใส่ครับผม เดี๋ยวสีใส่ให้พี่ให้น้องเบิ่งจักสองสามหลังเนาะเวลามันสิยาวเกินไปเดี๋ยวเราถามมาลุ้นตอน มายามเบ็ดครับว่าสิมานบ่จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจเด้อครับพี่น้องไปไปลุยกันเลยครับ ครับ อันนี้ใส่เป็นเหยื่อเขียดเด้อพี่น้องครับนี่ ครับ เหยื่อเขียดกับ ไปไต่มากกับ ไปประมาณนึงนะครับ เวลาตอนนี้ก็ประมาณ หกโมงปลายแล้วครับ ก็แบบนี้ครับเนี่ยนี่ครับปองปองที่บ่าวดำสีใส่จะเป็นแบบนี้ครับพี่น้อง ปองน้ำสีเด้อ แล้วก็ลุยเข้าไปเลยครับปักเข้าไปเลย อาจจะบ่เห็นเด้อพี่น้องขออภัยครับ แล้วมันเป็นป่าเขาเนาะหกครับ เดี๋ยวมาตามลุ้นกันครับว่าบ่าวดำสีมานบ่เด้อพี่ครับพี่น้องครับมื้อนี้ มาลองใส่เหยื่อลอยบ้างครับ นี่ครับเสร็จแล้วหนึ่งหลังครับเนี่ย ก็สิประมาณนี้ครับนั่นเห็นเขียดหอยต้องแน่งกันนะครับ ไปเดี๋ยวไปหลังต่อไปครับนี่ ขอข้างเลยครับ ใดมีปองโล่งๆก็ใส่เข้าไปเลยครับ ถ้าเบิ่งมาลุ้นกันครับมาแรงเขาสิหมานบ่นะ สิได้จวดบ่พี่น้อง นี่ เสร็จอีกหนึ่งหลังครับ หมานนะพี่น้องใส่บ่ทันแล้วอยู่ครับพุ่น โอ้โหหมานแล้วครับพี่น้องหมานแล้ว ครับนั่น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  โอ้มาหอดกินเลยครับพี่น้อง ปลาคอตัวนึงแล้ว โอ้ใส่เบ็ดท่านนั่นข้อเครื่องอยู่ครับ นี่โอ้โหหมานเฉยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ตัวแรกมาเจิมแล้วครับพี่น้อง มาแล้วครับตัวแรกครับตัวแรกโอ้ยดิ้นพัววัวอยู่ เอาครับเดี๋ยวถ่ายรุ่นตอนขึ้นนะครับฝากเป็นกำลังใจนะครับผมพอตัวนี้มัน ท้าทายอำนาจมืดขนาดนี้พี่น้องเห็นไหมครับ โอ้ยันบ่เห็นอยู่นี่ นี่ครับตัวมันอยู่นี่ นี่ครับเห็นขาวๆนี่ตัวปลาเลยครับนี่ ลอยล่องอยู่โอ้ยสุดยอดขนาด ตัวน้อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ใส่เสร็จแล้วพี่น้องซัวสีแล้วกับพี่นะครับ ทุ่มทุ่มปลาย <laughs> กระทั่งแล้ว ทุ่มเก่านาทีครับส่วนสีใส่แล้ว วางยางกลับมากับ แต่มาเตรียมนะครับ ตัวว่าไงดอกปลาคอกันเลย พนยามอยู่ส่วนสีใส่แล้วนะครับ ปลาคอหน่อย เตรียมนะครับ พอได้สองเตรียมแล้วครั้งแล้ว เดี๋ยวถ้าไปรุ่นตอนยามครับก็สีได้จักตัว ตอนนี้เดี๋ยวขอตัวไป พักจะข้าวกันเช้ามีแห้งกันนะครับเดี๋ยวพักกินเขา เอาแห้งก่อนจังไปยามครับวันนี้จะไปรุ่นพร้อมกันครับ ไปเดี๋ยวไปเจอกันพุ่นละ ในทงหน้าพุ่นนะครับ ไปครับพี่น้องได้เวลาแล้วครับ ประมาณเอ่อประมาณสามทุ่มปลายเลยเกือบสี่ทุ่มครับเดี๋ยวเราจะไปยามเบิ่งเบ็ดรอบแรกนะครับว่าเราสิมานบ่ไปลุยกันเลยครับ โอ้ หลังแรกพี่น้องหลังแรกมานเฉย นั่นนั่นครับ นี่ครับ ตัวแรกมาแล้วครับแหกหมาน นี่ ตัวแรกมาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวใหญ่ <laughs> ปลาคอน้อย นี่ครับแล้วก็ถือว่าหมาที่เก่าครับพี่น้องครับนี่ ได้เสียครับ ได้หมานั่นแหละแต้มแรกครับ หลุดดีครับ หลังแรกเลยนะพี่น้อง จามปุ๊บถือปั๊บเลย ไปเดี๋ยวดูต่อครับ มาพี่น้องพ่อหลังนี้จะยังกินครับ กงถึงหนึ่งนี่สิ โอ้โห นี่ เออดูเย็นไง <laughs> จอดอลังการดี อ่าตัวสงสัยต้องตัดเบ็ดพี่น้องครับ หลังนี้ต้องสละแล้วล่ะ อ๋อดู นี่ครับเงี้ยแนงเลย <laughs> หมึกใหญ่เลยไหมเอี้ยนไหมเหลืองไม่หุยครับพี่น้องนี่ นี่ครับเหลืองเลย ยาวกว่าแขนมั้งนะ โอ้ดูกำเต็มมือเลยครับมึงเนี่ย กินลึกๆ อาจจะแกะบ่ได้ครับ ไปมานี่เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวตามมึงตัวครับ เจอแล้วครับพี่น้องครับนี่ ดินหยบหยบอยู่เอาเสียแล้วบ่นั่นนี่นั่นนี่ครับเห็นบ่ นี่โดดป้อมโอ้โห ของแท้ มานี่เลยมานี่เลย นี่ครับ มาจนได้ นี่ครับพี่น้องครับมาอีกแต้มแล้ว นี่ครับปลาคอ ตัวไม่ใหญ่ครับปลาคอแถวนี้มีแต่ตัวน้อยๆแต่ว่าน้ำมันบ่หลายครับน้ำมันแห้ง โอ้กินเลิก นี่ครับกินเลิก เนาะหมานอยู่แล้วครับ นี่ครับเห็นบ่นั่นปลาคอครับนี่ นี่ ดิ่นทั่วทั่วอยู่ครับน้อง นี่ มาแล้วมาแล้ว อึ๊บ นี่ มาอีกแล้ว โอ้หมานอย่างเดียวพี่น้อง มือนี้มีแต่หมานกับหมานครับแต่ว่าตัวว่าใหญ่แท้ปลา ผงนี่มีแต่ตัวน้อยๆครับ มีแต่ใส่นี่ครับบ่ใหญ่ รุ่นสองขีดสามขีดไปนี่ครับ นี่ครับ อีกหนึ่งแต้มครับพี่น้องโอ้ย สุดยอดครับใส่เบ็ดครั้งแรกกับหมานอยู่ครับ ไปเดี๋ยวตามมาอีกครับ เรียบร้อยครับพี่น้องตัวนั้น มับแองแซงครับ นั่น เรียบร้อยเลยตาย อืม แต่เสียดายครับพี่น้องตายอีกซ้ำตัวนี้แข็งเกียร์เดียได้สงสัย นี่อีปูเอา หางไปกินก็เลยว่า ขีดสองขีดทั้งหลังตัวบ่ใหญ่ เนี่ยครับ <laughs> อีกหนึ่งแต้ม นี่ครับโอ้ย ปลาคอ ปลาคออัน เขาเอิ้นอิหยังก่อนคือจังญี่ปุ่นไหมปลาคอพันธุ์สาหร่ายไหมพี่น้องมึง เพิ่งเขียดยังเต็มปากอยู่เลยครับ <laughs> ตัวน้อยๆนึงยังกินเงี้ยเขียดเสืออยู่ นี่พี่น้องเต็มข้อจูรูอยู่ ไป แต่อีกแต้มหนึ่งนะครับ โอ้ตายแล้วพี่น้องครับ มันเป็นจังไดมันคือตายดีแต่ว่านี่ แข็งเกียร์ได้อีกอะ แข็งเกียร์ได้อีกแล้ว ใส่เพิ่นแค้นเขียดครับพี่น้องเขียดเต็มปากเลย ตัวมันใหญ่ครับ ก่อเขามูนี่นี่นี่ครับมองนี่ โอ้ตัวนี้ก็ตายเป็นยังตายนั่นน่ะ บุน่ะโอ้ เออ โอ้โห โอ้ โอ้โห โอ้โห โอ้ปลาคอใหญ่พี่น้อง มันน่าเชื่อพี่น้อง บักใหญ่เลยครับ นี่ ใหญ่ครับใหญ่เนี่ย โอ้โหนี่ เทียบกับแขนครับบักใหญ่นึง อืม มันน่าเชื่อว่าสิมีตัวใหญ่ปานนี้ครับไง โอ้โห พุ่นตัวนึงครับมันเป็นหยังตายผู้ตัวน่ะ ปะตัวปะตัว เกียบไม่รุดพี่น้องเกียบบ่ได้ครับ เดี๋ยวใส่ถุงไผ่ครับปลดในถุงไผ่ครับ อ๋อโถ ผมว่ามีสองโลหุ่นนะพี่น้องตัวนี้ ตั้งแต่หัวซ้ำกำปั้นเลย ดิ้นบัวบัวอยู่ มันสิรุดได้พี่น้องกินมินมินนึง ปาดปลดอย่าง ปาด สุดยอดพี่น้องตัวบักใจครับ นี่ครับใหญ่เนี่ย เจอบักโคนจนได้พี่น้องเอ้ย ถึงแล้วครับพี่น้อง ดอกนี้ดอกนี้ ดึงย่างเดียว โอ้ยพันหญ้าพันยุงนะครับ หญ้าใหญ่กว่าปลาอยู่ครับพี่น้อง <laughs> เนี่ยโอ้ยตัวปลาแม่งเป็นซะ เป็นตาที่ตัวเนี่ยไง ตัวท้อใหญ่ใหญ่กว่าปูมือหน่อยเดียวพี่น้องแต่ว่าเห็น หมานอยู่ยังได้ดูอยู่ครับ เก็บของข้างมันครับ ถือเพื่อนพี่น้อง แล้วถืออีกแล้วใช่ละ นี่ นั่นแหละครับ อีกหนึ่งแต้มครับ งามเลยครับปลาคอกันเลย มีไหมมีไหมคือดึงหยดขึ้นมาแค่นั้น ครับ อะไรก็ปลาโอ้ย โอ้ย หลุดซะเนาะ นี่ครับมาอีกแล้วหนึ่งแต้มครับผม เนี่ยได้มาอีกแล้วครับปลาคอ ใส่สวยๆครับ เจอแล้วครับนะครับโอ้ ตายอีกอ่ะ โอ้เป็นอย่างคือตายดีแต่น้อยพี่น้องเนี่ย มันพันก่อเขาครับหกเนี่ย สงสัยสิมันห้อยอีปูครับแหนเพิ่นมันได้ตายซ้ำ โอ้ จังบ่มีอัน บ่มีเขียดยามมาได้พี่น้องเขียดเบิดแล้วครับเขียดปลาไหล ถ้ายามมื้ออื่นเช้าทีเดียวครับมัน นี่ครับ ตายซ้ำ มาแล้วพี่น้องหลังแรกครับ มายามยามมื้อเช้าครับนี่ นี่ดินพัวๆเลย นี่ครับหอยตวงแมงอยู่นี่ แต้มแรกมาแล้วครับ รอบเช้าครับรอบเช้า นี่ โอ้หมาคือเก่าครับพี่น้อง มันมีเงียยามครับเมื่อคืนนี่เงียเบิดครับพี่น้องเขียดบ่หลายครับ รอบเช้า หมานคือกันนะครับ กินเด็กบน แน่นอน ต้องห่วงเรื่องเลย กำแกน เอาหมานอยู่แล้วครับเดี๋ยวไปหาเบิ่งอีก มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว นั่นครับ โดดก้องยองก้องยองพันอย่างนี้ กินเล็กบ้องกัน อืม พันอย่าง นี่ครับ มาอีกแล้วหนึ่งแต้มครับผม ยามเช้าครับ ยามมื้อเช้ากับหมานคือกันครับผม แต่ใส่งามกว่ายามคืนจักหน่อย ตัวปลาก็ได้ โดนแล้วครับโดนอีกแล้ว ได้ล่ะ นี่ มาอีกแล้วครับหนึ่งแต้มครับ รู้เรื่องเลยโอ้ตัวเล็กหน่อยนึง นี่ตัวเล็กหน่อยนึงก็อยากกินเงี้ยร้อยเลยพี่น้องเลย น้อยดี ตัวใหญ่ก็ปูมือนิดเดียวนะครับนี่ <laughs> แต่พอได้มาอยู่แล้วครับเอา ถืออีกหนึ่งแต้มนะครับพี่น้องครับคุณ เห็นมันนอกคันเบ็ดกองกองมาแล้ว นี่อ่ะ หวานเสยพี่น้องหวานเสยนี่ครับ ลองมาแล้ว นี่ครับ ลอยอ่องลองเลย ชึบนี่ เนี่ยมาอีกหนึ่งแต้มครับพี่น้องครับ ยามมื้อเช้ายามมื้อเช้ากับหมันกันครับแต่ว่าตัวน้อยหน่อยเลยพี่น้องปลาเงี้ยร้อยเลยครับแต่ว่าเห็นตัวน้อยตัวท้องอย่างนี้ แต่กับหมันอยู่แล้วครับไปเดี๋ยวลุยกันต่อครับ เอาอีกแล้วครับยามมื้อเช้ามีแต่คันโกงๆครับพี่น้องครับ นี่ นี่คันเบ็ดครับโกงๆอยู่นี่นั่นน่ะยอกยอกยอกอยู่นั่น ตัวใหญ่บ่ว้าย อยู่ในป่าผักบุ้งครับอันนี้ ใส่ละตัวปลาคือว่าเห็น สร้างกาพันแท้ นี่ดิพี่น้องโอ้ ตัวนี้ตัวงามครับพวกนี้นี่ <laughs> ออกแล้วบ่ พันจังไหนวะ พันจังไหนเนาะนี่ นี่เดี๋ยวพี่น้องมาแล้วมาแล้ว มาอีกแล้วครับเนี่ยมือเศร้าโอ้ย ตัวนี้ใหญ่ครับพี่น้อง หาไปสี่หาขีดด้วยครับตัวนี้ ตัวนี้ใส่เบงครับ นี่ครับ เบิ้งเบิ้งเงียที่ใส่รถครับตัวบักใหญ่ <laughs> เงียเขียด เงียใหญ่ปลาใหญ่เพิ่นว่าพี่น้อง ถือตัวใหญ่อีหลี นี่ครับ เช้านี้ก็อากาศดีครับหมอกกระลงครับนี่ ตัวใหญ่เลย เดี๋ยวพี่น้อง ยาวเป็นศอก ดินยอกๆที่แล้วครับพี่น้องครับคันนี่ นี่คัน คันจมแตะแตะน้ำอยู่ครับ งัดขึ้นมานั่นดีนั่นดีเอาเอา โอ้ยตัวปลาใหญ่ไปพี่น้อง มีแต่ใส่นี่ว่าตัวปลา มันได้ใส่ปอกมาอีกว่าพี่น้องเนี่ย ตัวปลาใหญ่ครับหมอกกระลงแล้วนี่ เสานี่หมอกลงครับ นี่ครับ มาลุ่นเบิ่งคันนี้ครับพี่น้องคือโกงครับแท้ครับนี่ อ๋อเถอะ นี่เบิ่งคันเบ็ดพี่น้องเหลืองๆนี่ อุ่นโกงไม่พ้นครับ เบิ่งกระดาษมีปลาวะ โอ้ยหลุด โกงซื้อ ไปพันหญ้าหลุดครับพี่น้อง ตายแองแซงอีกแล้วครับพี่น้องครับตัวนี้ เป็นอย่างจังตายเนาะ ตัวน้อยพอดบ่ นี่ครับเห็นขาวๆขึ้นมาแล้ว โอ้ยปูแหน อีกแต้มหนึงพี่น้องเนี่ย ตัวซอบปูมือนี่ปลาเงี้ยร้อย <laughs> เป็นตัวที่ตูนครับเงี้ยขีดกับตัวใหญ่ก็นี่อยู่ น้ำมันแห้งครับบวกนี้ไปมาบวกน้ำแห้งครับมึงเนี่ยโกนซูโวอยู่อีปูไปกินแล้ว มาพออีกหลังนึงแล้วครับพี่น้องครับมึง ลักษณะขั้นเบ็ดครับโกงครึ่งหนึ่งเลยครับนี่ นี่โค้งมานี่ครับนี่ นี่ โกงจุ่มลงไปนี่พี่น้องว่าอยู่บ่ครับ เบ็ดปลายเบ็ดปะเนาะนั่นจุ่มอยู่ครับ โอ้ อยู่อยู่พี่น้องแต่ว่าเอาไปพันครับ นี่ อีปูเอาไปแหนโอ้ย เสียดายเด้พี่น้อง <laughs> วานปลาแดกกันเลยเนี่ย วานสิบ่อยู่ อยู่อยู่แต่ว่าอันอีปูเอาไปกินครับ ตายโดนแล้วเหงือกซีดไปแล้วครับตัวนี้ โอ้ตัวปลาไหมพี่น้อง วานสิเจอคุ้นๆจัก ตัวสองตัวในเด้อมันยังมาเศร้าบ่บ่ถือครับเดี๋ยวยังทันได้เบิดดอกวะเดี๋ยวต้องไปลุ้นเบิ่งครับเผื่อมีอีก เมื่อคืนนี้เจอบักโค่นๆไปอยู่ครับเพื่อนนี่ นี่ครับ มาแปลกเสียงอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ย นี่ครับ เห็นแต่ในน้ำคุ้นๆพี่น้องเดี๋ยวจะเอาขึ้นให้เบิ่งครับ นั่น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 เอ้ยบักบลึกกึกอีกแล้วพี่น้อง ใส่บักใหญ่ครับ โอ้ยเสียดายมันตายครับพี่น้อง แต่พอตายนี่ก็ทูนี่ บักใจอ่ะ <laughs> นี่ครับ เต็มมือเลยโอ้เสียดายมันตายพี่น้องมันไปพันครับมึงไง ยาวเป็นศอกเลยครับ ใหญ่อ่ะ ใส่เบ่งอีกแล้วพี่น้องมึงเนี่ยมันกินแค่นี้แหละ กินตื้นๆนึง แต่ว่ามันไปพัดหญ้าครับมันเลยตายมันขึ้นหายใจไปเลย หาปากคู่บูเลยครับใส่ใหญ่ โอ้สุดยอดของหมันครับพี่น้อง เจอแล้วครับพี่น้อง โอ้ยหมานยังไปเสาอีดีวะ ใช่ล่ะ หุ่นนะปลายขั้นดินเล็กๆอยู่ เออ เออตีอยู่น่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ยประคอหน่อยพี่น้องเลย นี่ มาแล้วมาแล้ว นี่เตรียมหนึ่งครับ โอ้นี่เขาหน่วยตา ตัวนี้บ่ใหญ่ปานใดพี่น้องกินเขียดได้เสย เอาเดี๋ยวไปยามนี่ครับพนันเบิดอยู่ อย่างน้อยพี่น้องมึง พัดบิดจุ่มเลยครับ โอ้ปลาอีหลี โอ้โห ปลาอีหลีพี่น้องปลาอีหลีครับ อืม โอ้ ปลาอีหลีครับปลาอีหลี อ้าวตัวตัวบักใหญ่ ปลาตัว นี่พี่น้อง ตัวบักใหญ่ <laughs> เบิ่งครับพี่น้องหมานยังมือเศร้า หมอกกระแต้มเลยพี่น้อง ยังมือเศร้านอนหนาวอยู่สั่นเมื่อคืนครับ ผมนอนกับเถียงหน่อยๆครับมีเถียงเดียวเก็บคิง นี่ครับพี่น้องครับใส่บักใหญ่เลย เอ้ยเต็มไม้เต็มมือครับตัวนี้ นี่ครับ เจอใส่บลักกักอีกแล้ว หมานอีหลีครับพี่น้องขนาดบูพี่เขียดจามด้วยนี่ นี่ครับ ตัวงามเลยเฮีย เบิ่งแขนนะครับ ย่างเป็นศอกครับพี่น้องแต่ละตัว สุดยอดครับ นี่ครับพี่น้องมาเบิ่ง ผลงานรอบเช้าครับโอ้ยหมานเก่าน่ะนี่ครับ สองตัวโคนโคนคือเก่านะครับนี่ รอบนี้ได้สิบเอ็ดตัวครับเมื่อคืนได้สิบสองตัว สิบสองก็ปลาไหลดอกหว่าเมื่อคืนนี่ โอ้ยเกือบถือคู่หลังคือกันนะครับนี่ ของแท้นี่นี่ใหญ่คือกันนะพุ่นนะเบิ่งกำปั้นรถ เก็บซ้ำกำปั้นนี่ หวานคือเก่านะครับ เดี๋ยวมารอเบิ่งในกระสัง เดี๋ยวเบิ่งกันนะ เบิ่งในกระสังครับเบิ่งในกระสังปวดอ่ะเอ้ยมาคนๆเมื่อคืนเนี่ย ถูกใหญ่ครับ เห็นบ่ เนี่ยปลาไหลใหญ่ก็มีได้อพี่น้อง เดี๋ยวเปิดไฟเห็นบ่นี่ ว่าเย็นซ้ำโอ้มันเหลี่ยมตา นี่ครับ ก็ถือว่าหมานอยู่แล้วครับนี่ โอ้สุดยอด สำหรับคลิปนี้ก็ คงต้องขอลาเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวจะขอตัวกลับบ้านละ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ใส่เบ็ดอยู่ทงนานอนหนึ่งคืนหมานคือเก่าครับขนาดเขียดว่าหลายก็ได้ ไปเดี๋ยวจากกันสักนี้ครับฝากเป็นกำลังใจด้วยครับพี่น้องเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ